TVPOOL Studio, the spotlight shining bright. TVPOOL Studio, we're bringing joy tonight. Singing, dancing, dreams come true. All the stars are here with you. TVPOOL Studio, in a show like a star. Lights are up, the stage is alive. Feel the rhythm, the energy rise. Singers and actors side by side. Smiles and laughter shining worldwide. Every moment, a spark of fun. Every heartbeat, we are one. Dreams and stories all unfold. Let the magic now be told. TVPOOL Studio, the spotlight shining bright. TVPOOL Studio, we're bringing joy tonight. Singing, dancing, dreams come true. All the stars are here with you. TVPOOL Studio, let's show like a star. TVPOOL Studio, the spotlight shining bright. TVPOOL Studio, we're bringing joy tonight. Singing, dancing, dreams come true. All the stars are here with you. TVPOOL Studio, forever in the air. TVPOOL Studio, the world is watching here.
กราบสวัสดีอีกครั้งนะคะเพิ่งลาไปเมื่อกี้คุณผู้ชมค่ะกลับมาอีกแล้วนะคะอ่ะเปลี่ยน mood เปลี่ยน mood บ้างเมื่อกี้เราพบกับผีไปแล้วนะคะผีเบลผีเบลอะไรก็ว่ากันไป เรามาเจออะไรสดใสสดใสกันบ้างเปลี่ยน mood นิดนึงนะคะเมื่อกี้โอ๊ยข้างหลังมีผีตัวเบ้อเร่อนั่งอยู่เลยนะคะกันไม่ค่อนข้างใจหายนะคะอ่ะวันนี้มาเจออะไรสดใสสดใสกันนะคะ กับเราสาวๆนะคะอู้มากันเยอะมากนะคะเรียกว่าไม่รู้แบบเยอะทำไมนะคะกันซีนกันมากเลยนะคะเอาวันนี้สเกมมี่หมองเลยคุณผู้ชมค่ะ นะคะไม่เป็นการเสียเวลากันเลยเรื่องเพอร์เจอร์นะคะ ไปพบกับเหล่าสาวๆจาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เหมือนรายการสมัยก่อนสตรอเบอรี่ชีสเค้กอะไรอย่างเงี้ยชอบมากกับการเปิดตัวเองเมื่อกี้เลิศๆนะอ่ะไม่แดดออกพูดติดขัดหมดแล้วนะคะกับยังปรับ feel ไม่ทัน ยังอยู่กับโหมดสยองขวัญเมื่อกี้อยู่เลยเอาใหม่ mood energy นะคะสาว
Energy Boost boost ค่ะ
เลิศอ่ะแนะนำตัวให้แฟนๆทีวีรู้จักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ นิต้า In The 8ight ค่ะ
สวัสดีค่ะ บอมมี่ In The 8 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลิลลี่ In The 8 ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ นิ้ง In The 8 ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ แซนดี้ In The 8 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกจัน In The 8 ค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ โฟกัส In The 8 ค่ะ
สวัสดีค่ะมินนี่ In The 8 ค่ะ
สวัสดีค่ะ แพร In The 8 ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ พันไม้ค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ เพนนี่ค่ะ
อ่า เป็นสามคนที่ปิดไม่เหมือนใครเลย เราเริ่มแล้วเราเริ่มเราก็ต้องมีคนตามไม่ยอมเด็ดขาดใช่ไหมแล้วเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงสำเนียงมีต่างชาติด้วยใช่ไหมคะหรือยังไงเอ่ยใช่ไหม Where you come from?
I'm from Thailand.
Okay, yeah. แล้วนะคะจากไหนคะท่าน สมาชิกคนที่17ของ In The 8 นะคะ อ่ะขออนุญาตสอบถามเลยดีกว่าว่า In The 8 เนี่ยเป็นมาอะไรยังไงถึงได้ สาวๆทั้ง16ท่านนี้ซึ่งวันนี้มา12ใช่ไหม
ใช่
ใช่
อยากทราบ
บางคนติดภารกิจค่ะ
อยากทราบตัว In The 8 คืออะไรคะ
ค่ะก็ In The 8 นะคะ ก็เป็นรายการเรียลิตี้ค่ะ ค้นหาผู้หญิงกับผู้หญิงสองคนนะคะ เป็นคู่จิ้นค่ะ เพื่อเป็นนักแสดงนำในซีรีส์ค่ะ
อืม อ่าอุ้ยค่อนข้างแปลกใหม่เป็นในการ
เรียลิตี้
ค้นเรียลิตี้ค้นหา soul love
ใช่ ค่ะ
ค้นหาเคมี
ก็คือคู่เดียวหรือว่ายังไงเอ่ย
แปด
8 คนค่ะได้สี่คู่
เลยเหรอ ก็คือรายการนี้จะแจ้งเกิดไปเลย
ใช่
ปึ้งสี่คู่
เอาละค่ะแฟนๆถ้าเป็นลมได้เลยนะคะเตรียมรับ moment กันให้แฟบนะคะงานนี้แล้วแบบ ด้วยความเป็นเรียลิตี้ที่แบบว่ามัน ไม่ได้ต่างจากเรียลิตี้อื่นๆเลยใช่ไหมหรือว่ามี
ต่างค่ะ
ต่างยังไงบ้างคะอืม
คืออยู่ในบ้าน24 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็งดอุปกรณ์สื่อสาร
ฮะ
แล้วก็ในแต่ละอาทิตย์เราจะมี
ใช่
challenge นะคะ แล้วก็ทำ role play ในวันพุธนะคะ ทางช่องเวิร์คพอยต์25 23 ค่ะ
อืม อ่า
23ค่ะ แล้วก็มีการคัดออก week ละ2คนใช่
ใช่ เดี๋ยวเราจะต้องเหลือสิ้นสุดทั้งหมดเนี่ยแค่8 คนค่ะ
อ๋อใจหายเลย
ทัดใจเหรอ
แล้ววิธีการแบบว่า คัดออกหรือวิธีการทำวิธีการคัดเลือกไปยังไงเขาคัดเลือกกันยังไงคะ
อันนี้พวกเราก็ไม่รู้
หนูก็อยากรู้ค่ะ
เป็นว่าเรียลลิตี้
จริงๆเลย
เดียวเลย
เดียวเลย
หรือว่าเกิดหรือก็หรือเกิดแบบโอ๊ยใครเสิร์ฟ moment ไม่พอฉันเอาออกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่รู้
อันนี้ก็ไม่อาจทราบได้
การโหวตค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ เดี๋ยววันที่ 15 ตุลาคมหลังจาก3ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปค่ะ จะเริ่มเปิดโหวตใครที่เชียร์คนไหนเป็นพิเศษก็สามารถเข้าไปที่ www.intheeight.com ค่ะ แล้วมันจะมีรูปโปรไฟล์ของเราทั้ง 16 คนสามารถคลิกเพื่อโหวตให้กำลังใจพวกเราได้ค่ะ
เป็นอย่างนี้พอทราบแล้ว
อย่าลืมเติมเหรียญก่อนโหวตด้วยนะคะ กรุณาเติมเหรียญด้วย
ว่าจะโหวตใครก็โหวต16 คนเลยก็ได้
โหวตรัวไปเลยทีเดียวงานนี้ไม่ต้องมีใครออก
ถูกค่ะ อยู่กัน2 ปี
เนาะคือถ้าเราสามัคคีกันทุกคนคะแนนเท่ากัน ก็ดำเนินกันไปเลย
จาก8คนเป็น8คู่ไป
ดูซิว่าผู้จัดจะทำยังไง
พูดมาความคิดดีนะ
เราแบบเป็นแนวประท้วงกับแฟนคลับไปเลย ดูซิผู้จัดจะทำยังไงใช่ไหมจากแจ้งเกิด8จะกลายเป็น AI หรือเปล่า
ต้องรอดูค่ะ
จาก8คนจะเป็น8คู่หรือเปล่า
ว้าย8คน1คู่เอ้ยงงไปหมดแล้วเนี่ย อ่ะที่มาของสาวๆแต่ละคนดีกว่าแบบไปเป็นมายังไงทำไมถึงแบบว่า ได้มาอยู่ใน In The 8 ได้คะ
จริงๆมันมีการออดิชั่นค่ะเปิดออดิชั่นเป็นแบบ open เลย แล้วก็มีการออดิชั่นที่ห้างสรรพสินค้าแบบใจกลางแบบที่ยืนบนเวที แบบที่เราใส่ไมค์แล้วก็ role play กันตรงนั้นเลย
ตรงนั้นเลย
ใช่ค่ะ ก็มีความตื่นเต้นมากๆ แล้วก็คัดเลือกจาก 500 กว่าคนค่ะ จนได้มาเป็น 16 คนสุดท้าย
ขอตัวแทนบวกความรู้สึกเลยกันได้เป็น1 ใน 500เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ตอนนั้นเครียดเลย งง
ได้
สิ่งที่งงก็คือเราไม่คิดว่าการออดิชั่นมันจะยิ่งใหญ่ขนาดนั้นมันจัดที่เอสพลานาด
ยังไง
หันไปหาเพื่อนทุกคน16คน แกคิดว่ามันจะจัดกันใหญ่ขนาดนี้ไหมมันมีเวทีแล้วมันก็อยู่ต่อหน้าผู้คนมากมาย
ใช่
อย่างนั้นเลย
คือห้างมีประมาณ 3-4 ชั้นก็คือทุกคนยืนดูนี่
มองสายตาจับจ้อง
สายตาจับจ้อง
เลยค่ะดอย
มีครบทุกบัตรบัตรยืนบัตรนั่งบัตรดอย
ใช่
บัตรอวกาศก็มี
มองเห็นอะไรดาวสิ
แต่ว่าต้องตื่นเต้นมากเลยจะเป็นการออดิชั่นที่แบบล้านสายตาจับจ้องมาที่เรา
ใช่เราได้โจทย์คืนนั้นค่ะ แล้ววันต่อมาเราก็ขึ้น role play
แล้วโจทย์แต่ละโจทย์เป็นยังไงบ้างกันที่สิ่งที่เขาได้มอบให้เรา
เป็นบทซีรีส์5เรื่องค่ะใช่แล้วก็ทางคณะกรรมการก็จะแบบว่าแจกโจทย์มาจับคู่ให้เราลองดูเคมีต่างๆค่ะ
มีแบบการนำความสามารถอื่นๆขึ้นไปเพิ่มคะแนนด้วยไหมคะ
มันจะมีตอนแนะนำตัวเอง
เล็กน้อย
แนะนำตัวเองแล้วก็มีตอนในห้องที่แบบว่าพี่แพรเรียกว่านะห้องดำห้องดำห้องดำห้องแดง
เขาไปทำอะไรกันคะ
มันจะเป็นด่านแรกเลยค่ะที่เราทุกคนอาจจะเข้าไปในห้องนั้น แล้วก็อาจจะมีแบบแนะนำตัวแสดงความสามารถเนอะบางคนก็แบบอาจพี่ฮุงเต้นอย่างเงี้ยบางคนโฟกัสก็เต้นบางคนร้องเพลงหรือว่าแบบบางคนก็ acting พี่แพร acting ใช่ค่ะ
แล้วใครคิดว่าสิ่งที่ตัวเองนำขึ้นไปเด็ดสุดมีไหม เป็นที่พูดถึงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นที่พูดถึง
เด่นทุกคน
สรุปเด็ดหมดเลยเด็ดหมด
ใช่
สไตล์ชัดเจนมาก
16 คนที่เลือกมาตรงนี้คือไม่ธรรมดา
ให้ ไม่งั้นไม่ผ่าน500คนมาได้หรอกถูกไหม อ่ะเข้าสู่ช่วงอวยกันเอง วันแต่เหล่าแล้วกันในคันนี้นะคะ
ถ้าเปิดไลฟ์ไปพิมพ์อวยได้ตอนนี้ทำละ
ใช่ สรุปเนี่ยโหวตกันเองนะคะ16 ผัดกันนะคะ พอได้มา16คนเป็นไงบ้างความรู้สึกที่เราเจอเป็นครั้งแรก ทั้งหมดทั้งมวลนี้
ตั้งแต่30เลยไหมคะ
ได้
ตอนแรกจะมีการคัดเหลือ30คนก่อนแล้วเราก็ค่อยไปเวิร์กช็อปกันแล้วจะมีการคัดอีกทีคือตอนนั้นคือมันแบบ no idea มากเพราะตอนแรกเขาบอกว่า30คนนี้ก็คือว่าถือว่ามีส่วนร่วมแล้วเราก็แบบเอ้ยโอเคนี่สักพักมาเฉลยเซอร์ไพรส์อีกแล้วเหมือนทุกครั้งว่าเดี๋ยวเราจะคัดเหลือ16กันนะทุกคนอ้าว มองหน้ากันอึ้งเลยทีนี้ใช่ค่ะก็คือว่าค่อนข้างตื่นเต้นและเซอร์ไพรส์แล้วก็ challenging อยู่ตลอดเวลาก็ทำให้เราได้ตื่นตัวตอนนั้นคือเป็นแบบทุกคนเดาไม่ออกเลยว่าใครจะได้เข้ามา ใช่ค่ะเพราะว่า30คนก็ถือว่า character ก็ชัดกันมากๆแล้ว30คนก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยทุกคนเก่งมากๆแล้วก็ deserve ที่จะมายืนอยู่ตรงนี้กันหมดเลยใช่ค่ะ
เห็นว่ามีเกรงๆก่อนเหรอคะหรือไง
เอ้ย
เกรงไหมคะ
เกรงยังไงคะ
เกรงไหมคะ
เป็น introvert หรือว่ามันเปล่า
introvert สำหรับคนนอก
ตอนนี้เราเริ่มเป็นคนในละ
วงในรู้กัน
เป็น introvert ที่เก็บข้อมูล
introvert เก็บข้อมูล
พอ extrovert เมื่อไหร่ก็คือโอ้ทั้งหมดหรือเปล่าอย่างนี้ค่ะ
เขาไม่เก็บข้อมูลด้วยค่ะนั่ง
expert
นั่งเฉยๆลอยหลุดไปอยู่
โอเค introvert 100% ทราบแล้วนะคะอ่ะ แปลว่ามีการเซอร์ไพรส์กันมาเรื่อยๆจาก30เหลือ16แล้วก็จะลดหลั่นไปเรื่อยๆตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วคะเข้าบ้าน
วันที่16ตุลาคมนี้เราเข้าบ้านแล้วค่ะ
ใช่ค่ะถึงจะเริ่มมีการโหวตอะไรเข้ามา
เตรียมตัวกันยังไงบ้างคะในการเข้าบ้าน
เตรียมใจ
เตรียมใจให้พร้อม บอกตัวเองว่ามีสติ
ใหญ่
มีสติไว้เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันคือเรียลิตี้เราไม่รู้อะไรถามว่าคนดูไม่รู้อะไรหนูก็ไม่รู้อย่างนั้น ทุกอย่างรู้วันนั้นทุกอย่างรู้ตอนนั้นเหมือนกับคนดูเลย
ทุกอย่างรู้ขึ้นก่อนหน้าหรืออาจจะไม่รู้เลย
ก็คือโดนจะพูดจะก็เหมือนรายการเรียลิตี้ สมัยก่อนที่แบบว่ามีการริบนู่นนี่นั่นโซเชียล
ใช่ใช่
จะอยู่กันได้เหรอแล้วด้วยความเราเป็นเด็ก Gen Z อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุยกันก็หมด2 เดือนแล้ว
เรามีกล้องวงจรปิดอยู่
ถ่ายทอดสด 24 ชั่วโมงนะคะ
ว้าวแพนด้า Channel
เหมือนแบบแพนด้า
อ่ะแล้วนะคะใครจะมาเป็นหลินปิงหลินทุยอะไรอย่างเงี้ยนะแปลว่ามันต้องมีการเตรียมตัวแบบ มากกับการที่ พร้อมให้ทุกคนมองเห็นเราตลอด 24 ชั่วโมง มีใครรู้สึกแบบเก่งๆบ้างไหมคะมีไหม
ตอนแรกๆก็เก่งนะสักพักมันเริ่มจะ
ละลายพฤติกรรม
ปล่อยจอยขนาดไหนนะ
ตอนแรกก็แบบว่าก็มีคิดว่าแบบอุ้ยเราควรจะทำตัวยังไงแต่ไปมามันเริ่มแบบว่าถ้างั้นเราก็เป็นตัวของตัวเองไปเลย
ตอนแรก
ก็เป็นมนุษย์
แบบ
ให้เขาเห็นเป็นมนุษย์ให้เขาเห็นไปอะไร
ตอนแรกนึกว่าจะกลัวว่าเราจะเกรงกันหรือเปล่าสักพักเฮ้ยเราจะสบายใจกันเกินไปไม่ได้
จะปล่อยจอยไปหน่อย
ปล่อยใจไปหน่อยสบายตัวไปหน่อย
พวกเรามี keyword ค่ะ16คนพูด0คนฟัง เพราะฉะนั้นโซเชียลไม่ต้อง คุยกันเอง
คุยกันเองงานนี้ไม่ต้องมานั่งแชทเมาส์จับกลุ่มเลย ตั้งวงเริ่มจาก2กลายเป็น6 7 8อาจจะครบ16
ค่ะ
16ทีเดียว
กลายเป็นเขาเรียกอะไรนะเราวงเล่ากันเลย ตั้งไปได้เลย
เล่าเรื่อง
แล้วไม่ได้มีใครฟังเลยทั้ง16เล่าพร้อมกัน16เรื่อง16ราวแล้วให้คุณผู้ชมฟังว่าจับใจความอะไรได้บ้าง เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าต้องรอดู
ใช่ค่ะ
หลายๆคนกลัวด้วยความเราเป็นผู้หญิงเนาะตอนตื่นนอนอะไรอย่างเงี้ย อย่างพี่ก็รับไม่ได้เหมือนกันที่จะให้คนอื่นเห็นสภาพตอนตื่นนอน
หนูอาจจะแบบลุกจากที่นอนแล้วก็คุม แล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำไปก่อนอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
แต่หนูเขียนคิ้วนอน
เขียนคิ้วพี่เคยเขียน
ก็ like this
หนีบผมนอน
พี่เคยเขียนแต่มันไปติดอยู่ที่หมอนนะเช้ามา
เป็นปั๊มเหรอ
เป็นปั๊มตกใจหน้าใครอยู่ตรงนั้น กลายเป็นพิมพ์อยู่นั้นหน้าโล่งหมดเลยหมอนเป็นรีมูเวอร์ไปเลย
ต้องลองถามน้องเล็กค่ะ
ยังไงคะ
แบบครั้งนี้เขาเป็นน้องเล็กสุดแต่เขาจะอยู่กับพี่ๆรวม
อืม
เขารู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ความรู้สึก
ความรู้สึกเหรอ
เด็กเจซี่ด้วย
ก็น่าจะแบบตื่นเต้นแบบพี่ๆแต่ละคนก็เรียกว่าไงอ่ะมีความแตกต่างหลายสไตล์เนาะก็ดูรอดูว่าแบบพี่ๆจะดูแลหนูกันยังไง
ไม่แต่เรามีคนดูแลอยู่แล้วเปล่า
ก็ต้องรอดูนะคะ
ไม่ทันเริ่มเลยจะเสิร์ฟ moment แล้ว มีน้องเล็กแล้วมีพี่โต
พี่โตเหรอคะพี่โตว่าไงคะพี่โต
ก็คำถามว่าอะไรนะคะ
เราแบบเตรียมตัวดูแลน้องๆยังไงมา
อ๋อไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยค่ะก็คือ
ปล่อยจอย
ไม่รอให้น้องๆดูแล
ให้น้องดูแล
ให้น้องดูแล
อ่ะตอนนี้ใครจะดูแลใครคะน้องเล็กก็รอให้พี่ดูแลพี่โตก็รอให้น้องๆดูแลอยู่
คนกลางรอแบบดูแล
พวกตาเรา
เราก็ช่วยกันอยู่แล้วค่ะเราช่วยกัน save กันทั้งหมดอยู่แล้ว คอยจัดผมคอยดูกระโปรงให้กันตลอด
ทีมงานไม่ต้องเลย
ให้มาไม่ต้อง
ครบ
ทีมงานมีพี่ๆดูแลกันอยู่2คนหนูก็เอ็นดูค่ะ
บางทีพวกหนูอาจจะดูแลพี่ๆเขาแหละ
งั้นเราเปลี่ยนไปทำถามพี่ไม่ได้ความรู้สึกที่พี่ที่ดูแลก่อนดีกว่าไหม
เราไปถามแล้วหน้าอยู่อย่างนี้ หน้าอยู่อย่างนี้
สีหน้าผมบอกเรียบร้อยแล้วว่า
ทำสัญญามือเหรอ
เนาะ
ล้างมือแล้วเหรอ
ยิ้มแบบ
แปลว่าขอเพิ่มอีก4 คน เป็น20 20เขาอยากได้40 คน ตายละ
ขอเพิ่มอีก4 หลัก ขอค่าดูแลเพิ่มอีก4 หลัก
400 คนเลยเป็นกองร้อยน้ำหวานเลย ยิ่งกว่าเขาค่ายรอดออีกนะเนี่ย ตายละ
อาจจะไม่ได้เดบิวต์แล้วเป็นกองทัพ
หัวเราะแรงมากเลยค่ะ
อีนาน เริ่ม
หัวเราะแรงมากเลยค่ะ
อุ้ยเสียงหัวเราะดังอ่ะ
เริ่มหลุด
กองทัพ True Love นะคะอันแน่นอนว่าในบ้านอาจจะต้องได้เห็น moment อยู่แล้วใช่ไหมแล้วด้วยความที่ทั้งหมด16 คนและ16 คนมี character ที่ค่อนข้างชัดมากอย่างเงี้ยเรามีการแบบแต่ละคนมีแอบเตรียมตัวมีแผนว่าแบบอุ้ย ทำยังไงให้แบบฉันโดดเด่นออกมามีบ้างไหมต้องมีแหละแต่แค่ไม่อยากจะบอกใช่ไหม
ตอนนี้คิดว่าทำไงก็ได้อย่าเดินหลบกล้องกันก็พอ
คือเป็นตัวเอง 100% เลย
เป็นตัวเองเลย
ใช่ไหม แต่ละคนมีด้อมกันบ้างหรือยังคะตอนนี้
มีบ้าง
บ้างใช่ค่ะ
หรือจะมีแบบพี่ๆทางบ้านเปิดด้อมให้พวกเราไหมคะ
ปักเมน
ปักเมนพวกเราได้
หรือสามารถเข้ามาด้อมพวกเราได้นะคะพวกเราก็มีด้อม
In The 8 ไปเลย
สร้างด้อม In The 8 ไปเลย
ขายด้อมหน่อยตอนนี้มีด้อมรวมเลยด้อม In The 8
อ๋อยังค่ะ
ยังหรอ ยัง fresh อยู่เลย
ยัง fresh
ยังไม่ตั้งชื่อด้วย
ยังค่ะ
พิมพ์มาเลยค่ะ เราเลยเข้าบ้านปั๊บเดี๋ยวสาวๆไปคิดเลย
ตอนนี้ก็ติดตามกันได้ทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย official ของ In The 8 ไปก่อนค่ะแล้วก็จะมีแฮชแท็กใช่มีแฮชแท็ก In The 8 ได้เข้ามาร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยเข้ามาแบบแจก moment กันได้ใช่
แล้วก็ที่สำคัญใกล้ๆนี้เราวันที่ 15 ค่ะเราจะมีปาร์ตี้ที่แบบเป็นงานฟรีให้แฟนคลับได้ส่งตัวพวกเราเข้าบ้าน ในนั้นก็จะมีการโชว์ ไม่พูด
อาจจะยัง
นะโดนห้ามหรือเปล่า
ก็เหมือน feel แบบปาร์ตี้ส่งพวกเราเข้าบ้าน
มีเซอร์ไพรส์
ส่งท้ายโลกภายนอก
bye bye นะ
bye bye โลกภายนอก เหมือน Hunger Games อะไรอย่างเงี้ย อันนี้สงสัยนิดนึงเวลาเราเข้าไปในบ้านแน่นอนว่ามันต้องเป็นการใช้ชีวิตกันปกติเนาะ24 ชั่วโมงจะมีกิจกรรมอะไรที่แบบว่าให้พวกเราได้ทำได้มาให้มีความน่าสนใจมากขึ้นหรือเปล่า
เยอะเลยค่ะแต่เป็นเซอร์ไพรส์
เหมือนจะมีกิจกรรม
เพราะว่าพวกเราก็เซอร์ไพรส์
ไม่รู้อะไร
หนูไม่ได้เม็ดเลย
ทุกวันพุธค่ะช่วงเวลา สองทุ่มห้า นาทีช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่พวกเราจะ role play ให้ผู้ชมได้ดูแล้วช่วงเวลานั้นก็จะเป็นช่วงเวลาลุ้นเหมือนกันค่ะว่าใครจะได้อยู่บ้านต่อไปและใครต้องออกจากบ้านค่ะ
ก็แปลว่าแต่ละ week ก็จะมี
ใช่มีการคัดออกค่ะ
ซึ่งวิธีการคัดก็จะจนแล้วแต่
อาจจะคะแนน
มาจากกำลังใจโหวต
ใช่หลักๆเป็นคะแนนโหวตนะคะ
เราติดตามกันเมื่อไหร่นะคะ ที่จะได้เข้าบ้านกันแล้วได้ติดตามกัน
เข้าบ้าน16 ตุลานี้
16 ตุลานี้และสามารถติดตามดูสาวๆได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็ ทุกวันพุธนะคะ สองทุ่ม 5 นาทีนะคะ ทาง Workpoint 23 ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามพวกเราเนี่ยได้ทางแอปพลิเคชัน True Vision Now ค่ะ
ใช่ก็คือ 24 ชั่วโมงดูได้ที่
23
24
24
ชั่วโมงตกใจนึกว่า1 ชั่วโมงวันพักกินข้าวชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าในแอปพลิเคชัน True ค่ะจะเป็นไลฟ์สดที่แบบ 24 ชั่วโมงของเรา
ใช่ค่ะ
ใครที่คิดถึง Panda Channel นะคะ ก็ ลองไปติดตามสาวๆดูได้
ตอนนี้ก็มี on air ไปแล้วนะคะ
ที่ตามมาถ่ายตอนนี้หรือเปล่าคะเนี่ย ยังไม่มีใช่ไหม
ยังค่ะยังหมายถึงว่าเป็น EP ค่ะเป็น EP ก็มี on ไปแล้วหนึ่ง
นึกว่าเริ่มติดตามแล้วตั้งแต่ตอนนี้ก็แบบกติกากล้อง
ยังค่ะยังไลฟ์สดจะเกิดขึ้นวันที่ 16 เป็นต้นไปค่ะใช่ค่ะในบ้าน
ใช่ค่ะก้าวขาเข้าบ้านปุ๊บ
เริ่มเลย
กล้อง
แฟนๆรับเขาดาวได้เลย
ใช่
เขาดาว
เราจะมีการท่าก้าวเข้าบ้านหรือมีพิธีอะไรกันก่อนไหมคะแต่ละคน
ก้าวซ้ายอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก้าวเท้าซ้าย
อุ้ยจุดประกายนะคะ
มาแชร์ไหมคะ
อย่างพี่ก็ก้าวเท้าซ้ายออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเราเข้าบ้านเราคะ
เข้า
กระโดดหนูยังไม่ออก
ขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหมขวาร้ายซ้ายดี
ขวาร้ายซ้ายดี
สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยทำ
ทีเนี้ยเดินกันอย่างเงี้ย ซ้ายนำเป็นซ้ายนำเลย
จากกล้องจะเห็นสาวๆอยู่อย่างเงี้ย
เล็งขาไปก่อนขอบประตูอยู่ไหนแล้วเลย
อาจจะไม่มีการมูกันเกิดขึ้นก็ได้เลย
มีแน่นอนมีแน่นอน
ก่อนเข้าบ้านอยู่นี้เลย
ได้เห็นการไหว้กันออกอากาศแน่นอนตอนนี้นะคะพวกอะไรกันเข้าไปอ่ะสุดท้ายนี้ก็ให้อยากให้ไปฝากสาวๆฝากนิดนึงค่ะกับ In The 8 ที่ใกล้จะได้ on air ให้ได้ชมแล้วนะคะ
ได้ฝากทีละคนไหม
ได้เลยค่ะ
แฟนๆ
ออนหน่อยออนหน่อยแจก moment หน่อยทีละคน
พี่ใหญ่ไปละ
ได้
ฝากติดตามนะคะรายการ In The 8 ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ตัวนะเจ้า ขอบคุณค่ะ
น่ารักอ่ะ ก็ฝากบอมมี่ด้วยนะคะบอมมี่ In The 8 ค่ะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆอีก 15 คนด้วยนะคะ ทุกคนน่ารักมากๆเลย แล้วก็สามารถดูพวกเราได้ที่แอปพลิเคชัน True Vision Now นะคะ สามารถดูได้แบบ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ เราจะเป็นแพนด้าให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แพนด้าของจริงเพราะว่าบางทีบอมอาจจะตื่นมาแล้วใต้ตาค้ำเลย
นะคะ
ก็ฝากลี่ด้วยนะคะมักเน่ของบ้านนี้นะคะก็แล้วก็ฝากพี่ๆทุกคนดูแลหนูด้วยนะ ก็ฝากโหวตเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง 16 คนเลยใช่ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ฝากนิ้งด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆอีกทั้ง 15 คนด้วยค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจช่วยโหวตให้พวกเราทุกคนด้วยนะคะ พวกเราต้องการกำลังใจนะคะ
ค่ะก็ตาม step เดิมเลยค่ะ ถ้าใครสนใจเมะหน้าหวานคนนี้ก็ฝากโหวตด้วยนะคะ แล้วก็ฝากโหวตพี่ๆทั้ง 16 คนเลยนะคะ
ค่ะ
ชอบตามขายของ
ค่ะฝากลูกจันแล้วก็ทุกๆคนใน In The 8ight ด้วยนะคะ รับรองว่าในบ้านจะต้องสนุกมากๆแน่นอนค่ะ แล้วก็ใครปักเมนใครไว้นะคะ ก็สามารถไปโหวตได้ที่ www.inth8.com นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 15 ตุลา 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
ครบครบครบ
ค่ะต่อไปได้เลยค่ะลูก
ไปเลยเนาะโอเคค่ะ ก็ฝากโฟกัสนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้ง 15 คน แล้วก็ฝากเข้ามา รับชมร่วมสนุกกันทั้งการโหวตทั้งการดูไลฟ์ทั้งอะไรต่างๆ มาดูกันว่าแต่ละคนจะมีเสน่ห์ยังไงบ้างจะแปลกขนาดไหนจะน่ารักจะ
แปลกขนาดไหน
เคมีฟินฟินจิกหมอนอะไรขนาดไหน ทุกคนก็เลือกที่ชอบที่ชอบ คนที่
คนที่ถูกใจ
คนที่ถูกจริตถูกใจกันได้เลยนะคะใช่ทุกคนต้องการกำลังใจมากทุกคนต้องการโหวตพวกหนูอยากกินของอร่อย
ในบ้าน
ในบ้านนะคะ
ผลโหวตมีผลกับของกินด้วยเหรอคะลูก
เผื่อค่ะ
โอเค
ทุกอย่างก็เป็นเกมได้
ใช่ค่ะ เก็บทุกเม็ด
ชอบมากนะคะ
ก็ thank you for all your support and ก็ขอบคุณที่ support เราทั้ง 16 คน แล้วก็อย่าลืมโหวตให้มินนี่ด้วยนะคะ Put your bank account into the website and vote for me and everybody else. Thank you.
Yeah.
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะ แพรแล้วก็น้องๆทั้ง 15 คนนะคะ แพรเชื่อมั่นค่ะว่าทุกคนเต็มที่และทุกคนก็จะทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดยังไงก็ฝากแฟนๆนะคะ เอ็นดูพวกเราเด็ก In The 8ight ด้วยนะคะ
ขอฝากคุ้งที่แปลว่าหมอกด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝากเพลงเฮ้ยแกเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงแรกของพวกเรา In The 8ight ค่ะ เพลงนี้ก็ฝากทุกคนติด #เฮ้ยแก Hey You ด้วยนะคะ สามารถติดตามเพลงของพวกเราได้ทางIn The 8ight account ทุกช่องทางเลยนะคะ เพราะว่าเพลงสตรีมมิ่งหมดแล้ว รวมไปถึงว่าเร็วๆนี้ก็จะมีผลงานของพวกเราเพิ่มอีก ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ ก็ขอฝากทำนายไว้ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนมารอติดตามกันว่าในบ้านเราจะเกิดเคมีอะไรขึ้น หรือว่าเราจะได้ทำกิจกรรมอะไรสนุกๆ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วหลังจากนี้จะมีอะไรปล่อยออกมาอีกก็ฝากรอติดตามด้วยค่ะ
ก็ ฝากโหวตแล้วก็ฝากเอ็นดูพวกเราทั้ง 16 คนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพนนี่ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
จากบรรยากาศตรงนี้นะคะก็เป็นการบ่งบอกได้เลยว่า ในบ้านน่าจะสนุกสนานน่าดูนะคะยังไงก็ฝากสาวๆไว้ด้วยวันที่ 16 นี้ได้ดูกันแน่นอนนะคะ แล้วก็วันปาร์ตี้ส่งสาวๆเข้าบ้านในวันที่ 15 นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะเกมมี่และสาวๆจาก In The 8ight ก็ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
TV Studio, TV Pool. TVPOOL Studio, TV Pool Studio, TV Pool Studio, TV Pool, TV Pool Studio, TV Pool.